ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะมา พาเพื่อนๆนะคะ มาทำประโยชน์จาก กาบมะพร้าวนะคะ เปลือกมะพร้าวนะคะนี่นะคะ อันนี้เป็นเปลือกมะพร้าวของเราเองนะคะ เปลือกมะพร้าวจาก บ้านตรงจากสวนของเราเองนะคะ มีต้นนะคะ เวลาเราใช้ทำกับข้าวเราก็เก็บไว้นะคะ แล้วเราก็เก็บเปลือกไว้นะคะนี่ค่ะ เนื้อมะพร้าวนะคะ เนื้อหนามากนะคะ เวลาจะ ห่อขนมหรือทำกับข้าวนะคะ เราก็ใช้เปลือกนี่นะคะ มาทำประโยชน์อีกได้นะคะ ไม่ต้องเอาทิ้งไม่ต้องเผาทิ้งนะคะ เราจะมาสับนะคะ เพื่อจะเอาไว้ปลูกต้นไม้กันนะคะเพื่อนๆ ค่ะเราก็จะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆกันนะคะ ใช้มีดสับ แบบนี้นะคะ สับเป็นชิ้นเล็กๆ กระเด็นนะคะกระเด็นกระดอนเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บเอาเนาะ สับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะ นะคะ เดี๋ยวถ้าชิ้นใหญ่ไปก็ฉีกฉีกเอาเนาะ สับแล้วเราก็เอาไป แช่น้ำนะคะเพื่อนๆ มีดก็ไม่ค่อยคมเนาะ <laughs> ก็สับไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ พอได้เราก็เอาไปแช่น้ำนะคะเพื่อนๆนี่นะคะสับเป็น ค่ะเพื่อนๆพอเราได้สับเป็นชิ้นๆเล็กๆอย่างนี้แล้วนะคะต่อไปเราก็จะนำไปแช่น้ำนะคะ เราเอาไปแช่น้ำให้สารอะไร เขาเรียกสารเทนนินนะคะ ที่มันจะทำให้พืช ไม่โตนะคะเพื่อนต้องแช่น้ำก่อนนะคะ นี่เอาใส่ถัง ไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราจะแช่น้ำไว้นะคะสักสองคืนนะคะ แช่น้ำไว้สักสองวันสองคืนนะคะแช่วันที่หนึ่งเราก็ เทน้ำออกนะคะเอาน้ำที่เราแช่เทออกแล้วก็ครั้งที่สองแล้วก็เทออกอีกนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะเพื่อนๆต้องแช่น้ำก่อนนะคะจึงจะนำไปใช้นะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะคะถ้ามีอะไร ถ้ามีของหนักๆมา กดเอาไว้ก็ได้ค่ะอย่าให้เขาลอยขึ้นมาเนาะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ประมาณสอง สองวันสองคืนสองวันนะคะ หรือสามวันก็ได้สามคืนก็ได้นะคะเพื่อนๆแช่นานๆก็ยิ่งดีนะคะ ให้สารมันออกไปนะคะนี่นะคะ เราก็แช่ ใช้ของหนักๆกดไว้นะคะ อันนี้ เป็นสามคืนแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลานะแช่ลืมเลยนะคะ แล้วก็รินน้ำออกนะคะ รินน้ำออกเลย นะคะ น้ำแดงๆค่ะเนาะ รินน้ำออกแล้วเราก็ เก็บนะคะ ใส่ถุงไว้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะตากก่อนก็ได้ให้แห้งนะคะ หรือจะจะเก็บไว้ทั้ง เปียกๆอย่างนี้เลยนะคะ เก็บใส่ถุงไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ แห้งหมาดของเขาเองนะคะ เก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้นะคะ นี่นะคะ เก็บใส่ถุงไว้อย่างนี้เลยนะคะเพื่อน หญิงก็ใช้มือเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ที่เราแช่แล้วนะคะ นี่นะคะ แช่สองคืนสามคืนก็ได้นะคะเนาะให้สารเทนนินนะคะ ก็เรียก สารที่ทำต้นไม้ไม่ให้ต้นไม้โตนะคะ เราก็แช่ก่อนนะทางที่ดีเนาะให้มันเป็นเก่าก่อนเนาะเหมือนกับเกลบอย่างนี้แหละเนาะ ก็ใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็แห้งหมาดของเขาเองเนาะ นี่กากมะพร้าวนี่มีประโยชน์นะคะ บางทีเราไม่ทำอย่างนี้เราก็เก็บไว้ เก็บไว้ตอนแห้งๆนะคะ ยังตอนยังไม่แช่นะ ใช้ล่อไฟนะคะ ใช้เป็น เชื้อไฟได้นะคะ เวลาเรา ทำกับข้าวตามบ้านนอกเนาะเขาก็เก็บไว้ทำ อ่า เชื้อไฟนะคะล่อเวลาเราจะ จุดไฟนะคะ ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ไม่ไม่มีทิ้งนะคะ ของมีประโยชน์ทุกอย่างนะคะ เพื่อนเราก็ใส่ถุงไว้อย่างนี้เนาะ นี่นะคะ เวลาเราจะใช้เราก็เอามาใช้นะคะ เก็บไว้เรื่อยๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเวลา อ่ากากมะพร้าวนะคะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็ เอา ใช้ทำได้หลายอย่างเนาะอันนี้เราก็สำหรับใช้ปลูกต้นไม้นะคะทำเป็น ให้ดินมันโปร่งเนาะ แบบนี้นะคะเพื่อนเนาะ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไป ทำดูนะคะ ไม่ต้องจุดไฟทิ้งนะคะ ไม่ต้องเผาทิ้งนะคะ มีประโยชน์เสียดายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ